เริ่มได้เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะปลากัด ปลากัดนะคะหรือปลากัดภาคกลางเป็นปลาน้ำจืดขนาดเล็กอยู่ในวง เอ่อ เอ่ออะ อ่านไม่ออกอะครู ให้ครูพัชรีอยู่ในวงใหญ่ โอพอสเมได เปลี่ยนสี พอสโพโล ค่ะ ออโซเม นี ไนเด สาย สายพันธุ์ปลากัดนะคะจะมีหนึ่งสายพันธุ์ปลากัดจีนเป็นปลากัดที่เกิดจากการเพาะและคัด พันธุ์ปลาโดยเน้นเพื่อความสวยงาม พยายามคัดพันธุ์เพื่อให้ ปลามีหางยาวและสีสันสดเข้มค่ะ ปลาหมากปลากัดป่าหรือปลากัดลูกทุ่ง เป็นปลา ขนาดเล็กที่ ไม่มีลักษณะเด่นมากนัก ส่วนมากครีบและหางมีสีแดงเกือบตลอด มีสีดำบ้างเล็กน้อย บางทีอาจมีแต้มสีเขียวอ่อนๆ เรียงต่อกันเป็นเส้นสีเขียวๆ ที่ครีบหลังค่ะ ต่อมานะคะ ปลากัดลูกผสม พันธุ์สังกะสี หรือพันธุ์ลูกตะกั่ว เป็นลูกปลาที่เกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างปลากัดลูกหม้อและปลากัดลูกทุ่งค่ะ
ปลากัดลูกคะลำตัวค่อนข้างหนาเมื่อเทียบกับสายพันธุ์อื่น ส่วนหัวค่อนข้างโต ปากใหญ่ ครีบสั้น สีเข้ม เป็นชนิดที่มีความอดทน กัดเก่ง ได้รับความนิยมสำหรับการกัดพนันค่ะ ปลากัดหางสามเหลี่ยมหรือปลากัดเดลต้านะคะ เป็นปลากัดที่พัฒนาสายพันธุ์มาจากปลากัดครีบยาวหรือปลากัดจีน โดยพัฒนาให้หางสั้นเข้าและแผ่กว้างออกไปเป็นรูปสามเหลี่ยม ขอบครีบหางกางทำมุม 45-60 องศากับโคนหางค่ะ ปลากัดหางพระจันทร์ครึ่งซีกหรือปลากัดฮาล์ฟมูนนะคะ เป็นปลากัดที่มีหางแผ่เป็นรูปครึ่งวงกลม โดยขอบครีบหางจะแผ่เป็นแนวเส้นตรงเดียวกัน เป็นมุม 180 องศา ปลากัดหางมงกุฎหรือปลากัดคาวเทล ปลากัดชนิดนี้คือก้านครีบจะโผล่ยาวออกไปจากปลายหาง ลักษณะดูเหมือนหนาม ซึ่งอาจยาวหรือสั้นแตกต่างกันออกไป การแยกการเว้าโคนหนามมีหลายรูปแบบ
ลักษณะของปลากัดนะคะ ปลากัดมีความสวยงามตรงที่สีที่ลำตัวและครีบที่มีสีเด่นแตกต่างกันไป ปลากัดจัดเป็นปลาขนาดเล็ก ลำตัวมีความยาว 5-7 เซนติเมตรค่ะ ลักษณะลำตัวเรียบยาว แบนข้าง ปากมีขนาดเล็กเชิดขึ้นด้านบนเล็กน้อย ส่วนหัวมีเกล็ดปกคลุม ครีบก้นมีฐานครีบค่อนข้างยาว มีจำนวนก้านครีบ 23-26 อันค่ะ ครีบท้องเล็กยาว สีของลำตัวเป็นสีเทาแกมดำ สีของครีบและเกล็ดบริเวณใกล้ครีบจะเป็นสีสด สีเข้ม สีแดงทั้งตัวค่ะ การจำแนกเพศปลากัดนะคะ สีของลำตัวปลาเพศผู้จะมีสีของลำตัวและครีบเข้มและสดกว่าปลาเพศเมียอย่างชัดเจน เมื่อปลามีอายุตั้งแต่ 2 เดือนหรือมีขนาดตั้งแต่ 3 เซนติเมตรขึ้นไป ปลาที่เลี้ยงในคอกเดียวกัน ปลาเพศผู้จะเจริญเติบโตเร็วกว่าปลาเพศเมียค่ะ ความยาวครีบปลาเพศผู้จะมีครีบหลัง ครีบหาง และครีบก้นยาวกว่าของปลาเพศเมียมาก และดูจากไข่เม็ดนำค่ะ
การผสมปลากัดลายสวย จะใช้หลักการบิดสีที่ต่างจากการผสมสีทั่วไป คือปกติการผสมสีตามธรรมชาติ ถ้าอยากได้ม่วงต้องเอาน้ำเงินบวกแดง แต่สำหรับการบิดสีปลากัดจะแตกต่างออกไปคือ ถ้าอยากได้ม่วงต้องแดงบวกเขียว หลังจากได้ลูกชุดแรก คัดตัวพ่อพันธุ์จากคอกนั้น ที่แสดงสีออกมาชัดเจน ฟอร์มจัดที่สุด มาบวกผสมกับน้ำเงินอีกที จึงจะได้ปลากัดที่มีสีม่วง ทำไมต้องเลี้ยงปลากัด ปลากัดมีสีสวยงามมาก ถ่ายรูปยังไงก็สวย มีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง พวกมันพร้อมอวดโฉมสู่สายตาทุกคน ทุกเมื่อ ด้วยครีบหางที่พลิ้วไหวดูอ่อนโยน ผสมกับนิสัยดุร้ายพร้อมจู่โจม มีหลายคาแรคเตอร์ในตัวเอง ผู้เลี้ยงจะได้ความเพลิดเพลินใจยิ่งกว่าปลาชนิดอื่น ช่องทางการรวยจากปลากัด โพสต์ขายในกลุ่มที่มีคนสนใจปลากัดเหมือนกัน นำปลากัดไปประกวดเพื่อให้ได้ชื่อเสียงและเงินรางวัล สร้างฐานลูกค้า มีฐานลูกค้าคอยซื้อพันธุ์ปลากัดค่ะ
อันนี้จะเป็นราคาพ่อราคาแม่แล้วจะได้ลูกประมาณอย่างนี้ค่ะครู แล้วก็อันนี้ค่ะ ค่ะ
ชื่อพันธุ์พ่อก็คือ Japan Blue Blue Tail แล้วก็พันธุ์แม่คือเผือกแดงเต็มครับ แล้วก็จะได้พันธุ์ลูกเป็นริบบิ้นหางแดงเผือกครีมครับ ส่วนตัวนี้พ่อคือ Japan Blue Mosaic แล้วก็แม่คือหลังใหญ่มังกรแดงจะได้ลูกเป็นลายหนังงูเหลืองครับ
หมดแล้วค่ะ